ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับกับชุด Carbon เจ้า Porsche 992 รุ่นนี้เลยครับ 911 Carrera GTS นะครับกับ body 992 หล่อๆโหดๆเข้มๆแบบนี้ครับ มีติดตั้ง part Carbon Tuning ส่วนไหนกันบ้าง พาไปดูด้านหน้ากันเลยดีกว่าครับ กับด้านหน้านะครับโหดูทรงรถครับโหดมากๆของคันนี้นี่ super black เลยนะ คือรถดำล้อดำสวยจริงๆ และตัดด้วย Carbon ครับ front lip Carbon 992 GTS นะครับ เป็นตัว Sport Design นะครับ front lip GTS นะครับ ก็จะบางเพรียวนะครับ และชิ้นงานจะเป็นงาน pure Carbon ทั้งชิ้นนะครับลิ้นหน้าจะเป็นทรงแบบไม่เตี้ยนะครับ สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ทุกวันนะครับ ไปที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่มีแตกแน่นอนรับรองได้ ไปดูชิ้นที่ 2 กันเดี๋ยวครับ นี่ครับข้อกระจกนะครับ pure Carbon ของทางร้านนะครับ เป็นงานผ้าอิตาลีเหมือนเดิมนะครับครอบเข้าไปเลยนะ ไม่ต้องถอดกรอบกระจกอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องถอดเลนส์แปะครอบเข้าไปจบเลยนะครับ และมาดูในส่วนของ side skirt กันนี่เลย side skirt เท่ๆแบบนี้ครับ ต้องตรงนี้เลยครับ Carbon Tuning part ด้านหน้านี่คือตรงเรียบมานะครับ ด้านหลังมีปีกอะไรมีสันขึ้นมานะครับ งาน pure Carbon เช่นเคยนะครับ บอกก่อนวิธีติดตั้ง side skirt ตัวเนี้ยใช้กิ๊บล็อกเดิมทุกจุดตั้งแต่ด้านหน้ายันด้านหลังไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ติดตั้งแบบตรงรุ่นเท่านั้น และพามาดูด้านหลังครับ ครับมาต่อกันที่ด้านหลังครับ ลูกค้าติดตั้งเป็น Wing Sport Design ของแท้จากโรงงานนะครับ และพลาดไม่ได้เลยครับ กับด้านท้ายโหดๆแบบนี้ นี่คือ Diffuser ทรง Sport Design นะครับ เป็นงาน pure Carbon หนึ่งชิ้นครับ สามารถใส่จุดยึดปลายท่อของเดิมได้นะครับ ปลายท่อใช้ของเดิม ทับทิมเดิมนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้ครับเป็น canard กันชนท้ายก็เป็นของเดิมนะครับ สามารถย้ายใส่ได้เลยกับงาน pure Carbon ของเรา โอเคสำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ 992 อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฉมไหนก็ตาม Sport Design ไม่ Sport Design หรือเป็น GTS ก็สามารถมาจัดงาน part Carbon ของทางร้านได้นะครับโหดๆแบบนี้ครับ งานดีๆแบบนี้ครับ งานเน้นคุณภาพงาน Carbon มีปัญหาอะไรแจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับ เราดูแลให้ได้นะครับขูดมาอะไรมาเราซ่อมได้หมดนะครับ และ Carbon เรามีงานรับประกันสินค้าให้ทั้งหมด 6 เดือนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน ยังไงฝากติดตามชมนะครับว่าคันนี้ออกมาสวยยังไง เดี๋ยวจะมีinsert เป็นภาพวิดีโอให้ลูกค้าได้ชมนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ